สังก็มาด้วยพระอาจารย์อะไรนะ
อารีพันธ์ ลัทธิวัน
อารีพันธ์ลัทธิวันพร้อมด้วยคุณโยมแดงคุณโยมสิรินีพิมพกันพร้อมด้วยคุณโยมเปียก โยมเปียกคือธนพรศิลป์ปีพิจิตรศักดิ์ธนพรศิลป์ได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้เป็นปรังบุญให้ถึงดวงวิญญาณญาติที่ล่วงลับไปนะมี
ปิติศักดิ์
นางสาว
อำ
อมรลัทธิวันแล้วก็นางเพ็ญอยู่เพชรอยู่
เพชรเพชรเพชรอยู่
ธนาพรศิลป์แล้วก็ นายกมลธนาพรศิลป์อานิสงส์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นภัตตาหารวันนี้เยอะเลยนะ เตรียมมาอย่างประณีตเลยสาธุสาธุพร้อมด้วยนี่ก็เครื่องปรุงเนาะปรุงแล้วก็ขนมจีนด้วยแกงเขียวหวานสาธุสาธุเป็นพลังบุญนะมีดอกไม้ด้วยวันนี้ดอกไม้
แกงเขียวหวานกับขนมจีนค่ะ
อะไรนะ
ใบเตย
ใบเตยผสมใบ
ใบเตยเมื่อก่อนเสดเตเนาะวันนี้ใบเตยมีทุกอย่างเลยบ้านคุณโยมวันนี้ก็มาถวายภัตตาหารเพลขออานิสงส์ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังบุญถึงดวงวิญญาณญาติญาติธรรมที่กล่าวมานี้ได้รับอานิสงส์แล้วไปสถิตอยู่ในภพที่ดีภพที่ดีส่วนคุณโยมพร้อมด้วยตัวเลขอนาวินศรีสังพร้อมด้วยอาจารย์ลัทธิ
อารีพันธ์
อารีพันธ์
อารีพันธ์ลัทธิวันพร้อมด้วยอาจารย์ ศินี พิมพกันพร้อมด้วย คุณโยมปีคุณโยมปิติศักดิ์ธนาพรศิลป์เนาะต่อไปหลวงพ่อจะได้ บังสกุลให้เป็นพลังบุญนะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข
ห้องกับซื้อ เมื่อคืนเพิ่นก็ห้องจ้ะ
อืม แมว
มันบ่เกี่ยวกับส่งมาคือแม่
สาธุสาธุ
เด็กน้อยมันก็กินข้าวสองเวลาแล้วแต่แม่มันนี่กินเวลาเดียวมันก็ฮ้อง
ใช่ๆมันหิว
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสพพีติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุสาธุ อะไรพี่เลี้ยงเยอะเลยปีนี้ในพี่เลี้ยงเยอะเลยเนี่ย